เอ้วันนี้เพลงอะไรนะ
ไม่รู้เรา
อย่างมันเลยเนี่ย
เราแก่แล้วเราก็ไม่ทันนะคะเดี๋ยวต้องเอ่อต้องเป็นเพลงวัยรุ่นแต่ที่แน่ๆเราสองคนก็ยังวัยรุ่นอยู่นะคะแต่แบบเป็นเป็นรุ่นที่ต้องเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมกันแล้ว
เพลงวัยรุ่น เออ จ้า โอ้ยจะรีบไปไหนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนๆของไทยชัยโยช่องหกสิบแปดนะคะกับรายการ
อ่า
มูเฟส
มูเฟสบอยฮักเรดิโอ
by Hug Radio กับพวกเราชาวคลื่นหมีน่ารัก HugRadio ผู้นำวิทยุลูกทุ่งออนไลน์สมบูรณ์แบบเจ้าแรกของเมืองไทย
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อหาที่เราจะได้นำเสนอผ่านทางช่องไทยชัยโยก็เป็นเรื่องของมูมูมูเฟสก็มาจากมู
ใช่
Festival นะคะในเบรกแรกนี่ก็จะอยู่กับพี่กบธวัชชัยแล้วก็เก๋พกามาศวังบุญนะคะใครที่เข้ามาแล้วแชร์ให้ด้วยนะคะในไลฟ์นะคะแล้วก็รวมถึง
ครับผม ทักทายคุณผู้ชมชาวไลฟ์สดด้วยนะฮะที่ตอนนี้เข้ามาชมกันแล้วนะครับ
คุณวรัชยาก็เข้ามาทักทายนะคะ
อ่า นะครับ
หลายๆท่าน
ฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วย
ใครต้องการให้ดูดวงให้วันนี้ก็แชร์ก่อนนะคะแชร์เพื่อที่จะเป็นค่าครูให้หน่อยนะคะเพราะว่าทุก
ครับ อ่านิดนึงอ่ะ
มันมันจะต้องเป็นแบบมันเป็นกฎระเบียบกฎกติกาของวิชาชีพนะคะไม่งั้นเจ้ากรรมนายเวรอ่ะคือถ้าเราไม่ไม่แชร์เป็นค่าครูหรือถ้าเกิดเราไม่ได้ไปดูดวงเราก็แบบเสียค่าครูเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรมีปัญหามันเหมือนเราไปยุ่งเรื่องคนอื่นแต่ถ้ามีการจ้างทำมันก็จะบรรเทาเบาบางลงหน่อยอันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะแจ้งให้ทราบวันนี้มาแบบฝนฟ้าแบบคะนองมากฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะ
ครับผม เออ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย
ฝนตกเมื่อเมื่อเมื่อเช้าวานตื่นมาด้วยแบบหน้าฟีด Facebook คนโพสต์ว่าแบบน้ำท่วมกันเต็มเลย
โอ้ใช่หลายพื้นที่นะ
นะคะ อันนั้นคือเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งก็คือหน้าฝนแหละแล้วก็มรสุมแต่ถ้าเกิดว่าในทางหลักของ มูเฟสนะคะในเรื่องของความเชื่อในหลักการของโหราศาสตร์การพยากรณ์ศาสตร์ต่างๆนานาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าที่ผ่านมารู้สึกว่ามันหนักไหมประเทศไทย
หนักสิ
หนักแล้วใช่ไหมคะ
หลายเรื่องจริงๆ
เขาบอกนั่นยังเผาหลอกยังไม่ใช่เผาจริง
ครับ
เพราะว่าเห็นมีหมอดูที่เป็นข่าวนะคะหมอดูสี่ห้าท่านออกมาบอกว่าตอนนี้ อย่าคิดว่ามันหนักแล้ว
อืม
ของจริงเนี่ยสิงหาว่าสาหัสนะสิงหาสาหัสเดี๋ยวกันยา วันนี้เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบ
อ่าเดี๋ยวพอเข้ากันยาปุ๊บเขาบอกคนจะตายเพิ่มขึ้นร่วงเป็นแบบดอกไม้ร่วงเลย
ครับ โอ้โห
ทุกวันนี้ก็เสียชีวิตกันเยอะมากเลยนะคะ
ฮะ
อันที่หนึ่งก็คือจะคือมันยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
อืม
นะคะอันที่หนึ่งนะที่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 หมอดูที่หลายๆคนเขาเอามารวบรวมกันไว้นะคะแล้วก็ โรคระบาดนะคะอาจจะมีตัวใหม่ ที่เข้ามาหรือเชื้อมันอาจจะมีการเปลี่ยน
โควิดกลายพันธุ์อะไรแบบนั้น
อะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่ เอ่อเขาก็กังวลกันเขาบอกอาจจะเกิดการจราจลอันนี้ในเรื่องของการเมืองนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเนี่ยเป็นภัยธรรมชาติ
โอ้โห ครับ
ตุลาคมพฤศจิกายน
เป็นไง
น้ำท่วมให้ระวัง
น้ำท่วม
อ่า
ตอนนี้หลายพื้นที่ก็เริ่มท่วมแล้ว
ใช่ค่ะแล้วท่วมแบบรถลอยเลยเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
มันเป็นคำทำนายที่แบบ เขาทำนายกันไว้ล่วงหน้านะ
ครับ
นะแล้วก็บอกว่าแล้วทีนี้เขาก็งงกันว่าเอ้าแล้วมันสองปีแล้วนะโควิดแล้วมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่เขาก็บอกว่า
เออ
สิงหาปีหกห้าน่ะน่าจะหลุดพ้นอย่างเป็นทางการ
โอ้โห
แต่ก็ไม่รู้นะคะมันก็คือเป็นคำทำนาย
หมายถึงมันอาจจะไม่ได้หายไปแต่ว่าเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับมันได้
ใช่ เช่นอาจจะมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่สามารถฉีดให้ทุกคนได้
ครับ อ่า หรือทุกคนได้รับวัคซีนกันอย่างทั่วถึงแล้ว
หรืออาจจะมียารักษาที่ทำให้หายขาดได้
ครับ
หรือสามารถที่จะควบคุมได้
ครับ
ทำให้การติดเชื้อน้อยลงมากๆเป็นเรื่องปกติที่เหมือนกับเราเจ็บไข้ได้ป่วยในโรคไข้หวงไข้หวัดอะไรไป
อ่า กลาย กลายเป็นโรคสามัญธรรมดาโรคหนึ่ง
ใช่แต่เพราะฉะนั้นก็ตามก็อย่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับคำทำนายแต่ก็อย่าประมาทนะคะเพราะว่าทุกอย่างสิ่งมันมีที่มาที่ไปเขาก็คงจะคำนวณจากอะไรหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของทางศาสตร์ทางโหราศาสตร์ทางการพยากรณ์นะก็ต้องรอติดตามกันไปแต่พวกเราไม่มีหน้าที่ตื่นตระหนกนะคะมีหน้าที่ที่จะเตรียมรับทุกอย่างแบบไม่ประมาทก่อนเข้ารายการ
นะฮะ ครับ เรารู้ไว้เพื่อการเตรียมพร้อม
ใช่ค่ะพวกเราก่อนเข้ามาเราก็มีการสวอปทุกคนผลเป็นลบหมดเลยนะเพราะดูแลตัวเองอย่างดีก่อนที่แบบวันที่หนึ่งเขาก็จะเปิดเนาะเขาก็เหมือนจะเปิดล็อกดาวน์
นะฮะ แม่เวลา เวลาสวอปนี่ใจมันตุ้มๆต่อมๆนะ
เหมือนลุ้นเลยอ่ะ
ตอนรอผลน่ะ
อ่ะฮะ
ตอนรอผลน่ะรู้สึกแบบเหมือนเหมือนลุ้นผลสอบอะ ตื่นเต้นน่ะ
<laughs> เนอะมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะก็ยังไงก็ตามก็คือนั่นแหละค่ะทุกอย่างรู้เอาไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม
นะฮะ เออ ถูก
จากนั้นหาข้อมูลจากหลายๆที่ตามหลักสถิติผลวิจัยใดๆก็ตามและสุดท้ายประมวลด้วยหัวสมองและหัวใจของเราเอง
ถูกต้อง
ว่าเราจะทำยังไงอย่าไปเชื่อแม้กระทั่งพวกเราพูดอะไรก็ตามนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยเพราะทุกอย่าง
ครับ
ตัวเราเองสติของเราสติปัญญาของเราเนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยเอาล่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรามีการพูดถึงเรื่องของเลขท้ายสามตัวบัตรประชาชนมาแบบดุเดือดมาก
โอ้โห นี่ สัปดาห์ที่แล้วนี่หลายคนแบบชอบกันมากเลย แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาแบบเยอะ เยอะจริงๆนะฮะ ทางด้านหลังไมค์เนี่ย
เมื่อกี้น้อง เมื่อกี้น้องด้าโปรดิวเซอร์ลงมาพี่แบบมันอัดแน่นมากเลย
ครับ
เอส เอ็ม เอส ค้างจากครั้งที่แล้วแบบเยอะมากๆเลย
ครับผม
ก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูให้นะคะท้ายบัตรประชาชนสามตัวนะคะว่ามันมีเลขที่ส่งผลอะไรกับเราบ้างแล้วก็ส่งผลยังไง
คราวที่แล้วดูด้านหน้า
ใช่ค่ะ
ด้านหน้าบัตร สามตัวท้ายนะฮะซึ่งเป็นเลขประจำตัวของทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะดูด้านหลังของบัตร ด้านหลังของบัตรก็จะมีตัวเลขเหมือนกันนะฮะ
อ่าฮะ
ด้านหลังของบัตรจะส่งผลกับชีวิตของคุณอย่างไร
อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่า ท้ายตัวสองตัวหลังเนี่ยจะส่งผลยังไงบ้าง
ครับ ครับ
แต่ว่าเห็นเมื่อกี้ในโปรดิวเซอร์บอกว่ามันยังมีค้างที่คนอยากดูสามตัวท้ายข้างหน้าอยู่
อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อวันนี้
วันนี้จะมาดูกันต่อนะคะเพราะว่ามันมีผลกันอยู่
ครับ
ในวันจันทร์ที่แล้วใครที่ดูไม่ทันนะไปดูในไลฟ์ย้อนหลังของทางเพจไทชโยเพจมูเฟสนะคะหรือว่ามูเตลู Festival ในเพจคลื่นหมีน่ารักฮักเรดิโอรวมถึงใน YouTube นะคะช่อง HugRadio Official ได้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงสำหรับสามตัวหลังแต่สามตัวท้ายบัตรแต่วันนี้เรามาดูเลขข้างหลังบัตรกันบ้างนะคะ
ครับผม ส่วนท่านใดอยากส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เราดูให้นะฮะ สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เอส เอ็ม เอส ของทางรายการนะครับ
อ่าอยากดูอะไรบอกวันเกิดมาด้วยนะจันทร์อังคารพุธนะคะ
อ่านี่ฮะรูปขึ้นมาแล้วครับ ด้านหลังบัตรก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ
ค่ะก็คือเลขท้ายบัตรนะคะในรายละเอียดไปดูย้อนหลังได้แต่จะบอกว่าอันนั้นคือเป็นหลักที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตเพราะมันก็เหมือนวันเดือนปีเกิดที่เป็นตัวกำหนดสำหรับเลขสามตัวท้ายบัตรนะคะแต่พอมาเป็นด้านหลังบัตรล่ะมันอันนั้นน่ะคือสิบสามหลักข้างหน้ายังไงก็ไม่เปลี่ยนนะคะไม่ว่าเราจะทำบัตรกี่รอบกี่รอบมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมสิบสามหลักเป๊ะทุกครั้งไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่ครั้งแต่เลขที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือเลขหลังบัตรนะคะ
ครับผม ถูก ฮะ ใช่
ให้ดูว่าหลังบัตรตรงไหนนะคะดูว่ามันเป็นตำแหน่งที่อยู่ที่มีผลกับเรานะคะขอดูเลขหลังบัตรนิดนึงค่ะจะได้บอกถูกเพราะเมื่อกี้ที่วงกลมเอาไว้ก็คือสองตัวท้าย
ครับ อ่า เอารูปเอารูปเมื่อกี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าสองตัวท้ายนะคะเอ่อมันจะสอดคล้องกับครั้งก่อนนะคะที่
หลังบัตร
เราพูดถึงเรื่องสามตัวที่จะเป็นหลักกับชีวิตแต่ทีเนี้ยเลขหลังข้างหลังตรงเนี้ยสองตัวท้ายเนี่ยมันจะมีผลยังไง มันจะมีผลว่าในรอบชีวิตที่เราใช้บัตรประชาชนใบนี้นั้น
อืม
ตัวข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลเหมือนกับถ้าเราเรียกว่าข้างหน้าคืออาหารหลักข้างหลังก็คืออาหารเสริมมันก็จะอยู่ผสมกันมันก็จะเสริมชีวิตหรือบั่นทอนชีวิตได้
คือไอ้สองตัวหลังด้านหลังบัตรเนี่ยจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อบัตรหมดอายุ
หรือบัตรหายแล้วไปทำใหม่
หรือบัตรหายพอทำใหม่ปุ๊บตัวเลขตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าข้างหน้าคือฐานชีวิต
ครับ
ข้างหลังคือตัวเสริม
อืม
ตัวเสริมว่าชีวิตช่วงนั้นจะเปลี่ยนแปลงจะขึ้นจะลงจะมีอิทธิพลอะไรยังไงถ้าข้างหลังดีมันก็จะช่วยเสริมข้างหน้าแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีมันก็จะไปลดทอน
ครับ เออ
อ่าแต่ข้างหลังมันจะไม่ค่อยมีอิทธิพลมากเท่าข้างหน้านะคะ
ก็เลยเป็นเหตุให้บางคนนะฮะ ดาราต่างๆ
ใช่ ดาราสายมู
ทำบัตรใหม่กันบ่อย
จนกว่าจะได้เลขที่ต้องการ
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้มีดาราสาวคนหนึ่งที่มีแบบว่าเขาอะเป็นเป็นข่าวมาโดยตลอดน่าน่าเห็นใจในเรื่องที่เขาแบบเขาสวยมากเขาเก่งมากเขาดังมากแต่เขาก็มีปัญหาเรื่องความรักตลอดไม่สมหวัง
อืม ฮะ
แล้วเขาก็ ได้รับคำแนะนำ
อืม
จากนักเลขศาสตร์เหมือนอย่างเก๋เนี่ยแหละแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนบัตรประชาชนจนกระทั่งได้เลขบัตรข้างหลังอะที่สมหวังในความรัก
ครับ เอ๊เดี๋ยว แล้วตอนที่เราไปเปลี่ยนเนี่ย เรา เราบอกเจ้าหน้าที่เขาว่าเราต้องการเลขนี้
ไม่ได้
เลขนี้ มันก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เหมือนกับดวงคนไง
อืม
มันหนีไม่ได้คนมันคนเหนือดวงดวงเหนือคนมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย
ถ้า อา ถ้าสมมุติเปลี่ยนแล้วบัตรใหม่ ยังเลขไม่ดีอยู่ อย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เหรอ?
ใช่จนกว่าจะได้แต่ในช่วงโควิดเนี่ยยากแต่อย่างเก๋เงี้ยบัตรหมดอายุตอนแรกบัตรเก๋ดีมากเลยนะบัตรลงท้ายเลขดีบัตรข้างหลังก็เลขลงท้ายข้างหลังสี่ห้าก็ดีแต่พอตอนเนี้ยเลขหลังไม่ดีเจ็ดหกนะคะแต่ว่าก็เปลี่ยนไม่ได้
โอ้ ครับ ครับ อาเจ็ดหก เป็นไง?
ไม่ดีน่าชื่นอกตรม
โอ้โฮ
น่าชื่นอกตรมแล้วก็แบบว่าเป็นเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็จะเนี่ยดวงเจ็บตัวตลอดเวลาพี่กบอยู่กับเก๋จะรู้เลยว่าแบบเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็นิ้วเป็นแผลเดี๋ยวก็เลือดออกมีดบาดตกกระไดเตะนู่นเตะนี่ใช่แต่มันก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราเสริมดวงในทางอื่น
ได้เลือดตลอด ครับผม
อย่างน้อยเรามีหมายเลขโทรศัพท์ที่เราเปลี่ยนแล้วช่วยเสริมดวงหลักของเราและเลขหน้าบัตรประชาชนของเก๋สามตัวท้ายมันค่อนข้างส่งเสริมชีวิตดีอยู่แล้วนะคะแต่อันนี้มันก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นปกติของชีวิตมนุษย์อะเนอะมันจะให้มัน
อา อืม
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้นะคะแต่รู้เลยว่าตั้งแต่เปลี่ยนบัตรประชาชนอะมันมีความแบบติดขัดเกิดขึ้นซึ่งจะต้องหาเรื่องให้บัตรหายไหมไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้ก็คือยังไม่ควรนะคะแล้วน้องดาราคนนั้นอะพอเขาไปเปลี่ยนบัตรประชาชนนะคะเขาลงท้ายสามหก
ครับ
เขาได้แต่งงานเลยจ้าแต่งงานจริงจังแต่งงานจริง่จัง
ฮั่นแน โอ้โฮ
แต่งงานจริงจังแบบ
ได้ผลดี ได้ผลดี
ใช่ค่ะเขาคือแบบว่ามันก็จะเป็นมันจะเป็นอิทธิพลที่ช่วยได้เป็นการเสริมอะเหมือนอาหารหลักกับอาหารเสริมนะคะ
ครับผม
แต่ก็ถามว่าสุดสุดท้ายแล้วคือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นส่วนเติมเต็มของชีวิตเท่านั้นนะคะหลักๆก็คือแบบถ้าสมมุติคุณไปเปลี่ยนให้เลขข้างหลังเป็นเลขสมหวังในความรักแต่คุณทำตัวแบบเช้าด่าเย็นด่ากลางวันบ่นเขาก็ไม่แต่งงานกับคุณหรอกมันก็คืออยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะในการที่จะทำตัว
อา ครับ อาถูก ตัวเราด้วยแหละ นะครับ
นะคะก็คือจะเป็นแบบนี้คือในลักษณะเลขนะคะก็คือจะสรุปก่อนที่เราจะไปดูเลขท้ายบัตรประชาชนในรอบที่แล้วที่ยังค้างอยู่อีกแบบห้าหกสิบอันมั้งเห็นน้องด้าบอก
เยอะมาก
ก็คือนะคะส่งมาได้นะ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะก็คือว่าเลขท้ายบัตรประชาชนสามตัวด้านหน้าอันนั้นจะเป็นการบ่งบอกภาพรวมของเราวิถีชีวิตความเป็นหลักของชีวิตนะคะส่วนสองตัวท้ายในด้านหลังก็จะเป็นการบอกถึงเรื่องที่เสริม
อืม
ในชีวิตในแต่ละช่วงแต่ละช่วงรายละเอียดชีวิตที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
ไปเสริมด้านหน้าหรือลดทอนพลังเลขด้านหน้าได้แต่ตัวเลขมีพลังจริงๆค่ะอยากบอกว่ามหัศจรรย์แห่งตัวเลขจริงๆนะคะอันนี้จากการพิสูจน์ของตัวเองหลังจากที่ครูบาอาจารย์เขาเก็บสถิติมันเป็นหลักสถิตินะหลักของเลขศาสตร์นะคะมันจะเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์หรือใดๆแต่เมื่อเอามาเทียบกันแล้วมันไปด้วยกันได้ดีมาก
อืม ครับผม
อ่ะ อ่าคุณจักรจันทร์พี่จักรจันทร์นะคะ <coughs> สวัสดีค่ะแล้วก็
สวัสดีครับนะฮะ เอาเรามาดู เอส เอ็ม เอส กันหน่อยไหม
อันนี้บอกเลยนะคะว่า
มาแล้วนะ
การดูผ่าน เอส เอ็ม เอส ในรายการก็จะดูแบบคร่าวๆเนาะใครที่อยากดูละเอียดนะคะติดต่อมูเฟสของเราได้นะคะ
ครับ อ่า
มีช่องทางการติดต่อเดี๋ยวขึ้นมาที่หน้าจอเป็นระยะแต่เบอร์เนี่ยจดไว้ได้เลยและโทรหลังรายการจบนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม สอง หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หก สาม สอง หก สี่ หก หนึ่ง แจ้งมาว่ามาจากรายการไทยชัยโย
ครับผม
จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษมากๆนะคะ
อ่าวงเล็บมีค่าครูนะจ๊ะอ่าบอกกันหน่อย
มีค่าครูนะคะแต่ว่าเป็นค่าครูถ้าบอกว่ามาจากไทยชัยโยจะลดให้เป็นราคาโปรพิเศษสำหรับไทยชัยโย
ครับผมแต่ว่าถ้าดูในรายการสดเวลานี้ดูฟรี
อ่าดูฟรีนะคะ
นะฮะเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยครับ ศูนย์สองสามฮะ วันพฤหัสครับผม
คนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนี่นะคะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็หาเงินเก่งมีสติปัญญานะคะแล้วก็แบบ อารมณ์อาจจะแบบแปรปรวนง่ายนะคะขี้บ่นนิดนึงแต่ว่ามีสติปัญญาดีแล้วก็ได้เงินได้ทองจากเพศตรงข้ามแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบอาจจะเสียเงินเสียทองจากผู้หญิงได้ง่ายนะคะ
ครับ
ห้าศูนย์ห้าวันอาทิตย์นะคะคนนี้เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจิตใจเขาก็จะเป็นคนที่แบบใฝ่บุญอะไรก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะคะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมแล้วก็มีคุณธรรมด้วยนะคะหกหกห้าวันอาทิตย์นะคะเป็นคนที่มีทั้งเสน่ห์เงินทองแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีมาก
อืม
ชีวิตเกิดมากับความสมบูรณ์แบบเลยค่ะหกห้าเป็นเลขของการสมบูรณ์แบบนะคะอ่าสองหกหกวันเสาร์คนนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเงินทองดีรสนิยมดีชอบในเรื่องของแบบความบันเทิงนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาสั้นๆอย่างรวดเร็วนะคะ
อืม ครับผมนะวันจันทร์ครับคนนี้นะฮะเก้าหนึ่งแปดครับ
คนนี้นะเหมือนจะลงท้ายไม่ดีนะคะเพราะเลขหนึ่งแปดเนี่ยเป็นเลขที่ไม่ดีนะคะเป็นเลขที่ถือว่าเป็นเลขเสียในทางหลักเลขศาสตร์หมายเลขโทรศัพท์ของใครมีหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งเกจะให้เปลี่ยนทุกคนเลยเพราะว่ามันเป็นตัวเลขของโรคร้ายแล้วก็อุปสรรคต่างๆในชีวิตหนี้สินเงินทองหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เหลือเก็บแต่โชคดีมากๆเลยค่ะที่มีเลขเก้านะคะถือเป็นเลขของเทพนะคะมาคุ้มครองก็จะทำให้
อืม
เมื่อเขาจะต้องเจอเรื่องไม่ดีเขาจะแคล้วคลาดแล้วถ้าเป็นผู้ชายจะประสบความสำเร็จดีด้วยค่ะ
ครับ โอ้โหนะคนนี้ครับห้าศูนย์ห้านะฮะ
ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ห้าศูนย์ห้าวันอาทิตย์ดูไปแล้ว
ดูไปแล้วใช่ไหม อ่าดูไปแล้ว
สวัสดีคุณทองเงินแสนศักหารสวัสดีนะคะหน้าทางไลฟ์ใครที่เข้ามาในไลฟ์นะคะฝากแชร์ด้วยนะคะจากเพจไทยชโยวันอังคารศูนย์ศูนย์หกคนนี้เป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นค่อนข้างอารมณ์แบบตามยากนิดนึงนะคะแต่ว่าเหมือนเป็นคนเจ้าสำราญรักความสำราญนะคะหาเงินได้แต่เก็บเงินไม่อยู่ค่ะ
เกิดวันอาทิตย์ ครับ โอ้โห นี่ครับคุณออสนะฮะบอกชื่อมาด้วยเกิดวันอาทิตย์ครับเจ็ดสามห้าครับ
ออสออส ขยันมากๆนะคะขยันแล้วก็ทำงานเก่งแต่ว่าในความขยันนั้นมีอุปสรรคในการทำงานเยอะอยู่ค่ะแล้วก็จะค่อนข้างแบบว่า ระวังเรื่องของการพลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งคนสัตว์สิ่งของได้ง่าย
ครับผมอ่ะเรามาดูทางไลฟ์สดกันบ้างนะครับคุณทองเงินนะฮะส่งมานะครับผมวันพุธแปดแปดสอง
เป็นคนที่แบบชอบในเรื่องของอะไรที่มันเป็นแบบ เอ่อแปดแปดสองจะเป็นเหมือนกับถ้าชอบอะไรแบบกลางคืนกลางคืนเทาๆเป็นของพวกแบบกินดื่มชอบความสำราญชอบความอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เงินน่ะหาเก่งนะแต่เป็นเงินหมุนจะไม่ใช่เงินเก็บ
ครับ
จะเป็นเงินที่แบบว่าคือหาเงินมาหมุนเคล็ดลับนะอยากจะแนะนำนิดนึงว่าถ้าอยากเก็บเงินได้ให้สร้างหนี้ที่เป็นสมบัติเช่นซื้อบ้านซื้อรถมอเตอร์ไซค์ซื้อรถยนต์อะไรแล้วก็ผ่อนบ้านผ่อนที่ดินอันนั้นไปมันจะทำให้เราหาเงินนะเพราะเราไปมีเป็นคนที่หาเงินมาหมุนเก่ง
อ่า ครับครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีของที่เราจะต้องแบบไปผ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราใช้ไปกับการสำราญใช้กับการกินใช้กับการเที่ยว
อ่าคือเก็บเงินไม่อยู่ก็เก็บเป็นของไป
ใช่ค่ะให้
นะฮะ
สร้างหนี้ให้เป็นสร้างหนี้ให้เป็นสมบัติในอนาคตนะคะสำหรับใครที่เป็นแปดแปดสอง
ครับ อ่า
อ่า พักสักครู่มา
อ่านะครับผมเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูกันต่อนะฮะ
ค่ะ
สำหรับสามตัวท้ายบัตรประชาชนของคุณครับ
ใหญ่โบกใหญ่ๆขอโบกใหญ่ๆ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 เอาโบกใหญ่ๆใหญ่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 ไหลลง